สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวเขาสวยนะครับแล้วก็เป็นวิวเขาที่ท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านนะครับตามหากันเข้ามามากนะครับก็จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหรือว่าเขาปลาร้าของเรานั่นเองนะครับที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเป็นที่ดินหน้ากว้างติดทางสาธารณะถนนคอนกรีตนะฮะท่านผู้ชม520 เมตรนะเป็นที่ดินหน้ากว้างติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมด3ด้านซึ่งทางด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็น วิวเขาปลาร้านะครับหรือว่าหุบป่าตาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยของเรานะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะ เนี่ยทางด้านหน้าของท่านผู้ชมณตอนนี้ แล้วก็มีบ้านคนอยู่อาศัยนะครับซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณตอนนี้นะครับก็จะเป็นเขาหินนะครับมีลักษณะสูงสวย อยู่ทางด้านหน้านะครับก็จะอยู่ในส่วนของทางด้านของทิศเหนือนะครับที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินวิวเขานะฮะแล้วก็ เป็นที่ดินหน้ากว้างนะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินจัดสรรนะครับเพราะว่าเราจะไม่ต้องเสียในส่วนของทางสาธารณะที่ผ่านยัง บริเวณของหน้าแปลงในทุกๆแปลงนะครับแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงแล้วก็ ไม่ห่างจากชุมชนนะพูดถึงสามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับไม่ว่าจะทำคาเฟ่ก็เหมาะปล่อยให้เช่าก็ดีทำกำไรก็ได้นะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงสำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อ จะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมด3ด้านตามภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะฮะก็ต้องบอกว่าในส่วนของทางคอนกรีตเนี่ยกว้างประมาณ 5-6 เมตรนะครับในส่วนของในทุกมุมของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเห็นมองวิวเขาสวยนะฮะ ซึ่งวิวเขานะครับที่อยู่ทางด้านทิศเหนือนะฮะเราก็จะเก็บในส่วนของ วิวเขาหุบปะตากนะครับหรือว่าเขาปลาร้านะฮะรวมไปถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ทางด้านในนะครับซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ วิวเขาที่อยู่ทางด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็มีลักษณะเป็นเขาหินแล้วก็สูงสูงนะฮะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมในแปลงที่ดินนะฮะณปัจจุบันนี้ก็เป็นอ้อยตอนะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ซื้อแล้วเนี่ยแล้วก็ยังไม่คิดจะทำอะไรนะครับก็สามารถที่จะปล่อยให้เช่าก็ได้นะฮะพอเวลาที่ เลื่อนรถมาแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้ มีลักษณะเป็นเขาหินล้อมรอบเลยเป็นที่ดินที่สวยจริงๆนะครับ ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะฮะเป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่ 23 ไร่ 1 งานแล้วก็เสนอขายกันนะครับในราคาไร่ละ 280,000 บาทเท่านั้น ที่ดินของเรานะครับจะตั้งอยู่ที่ตำบลเขาบางแกกนะครับอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะฮะแล้วก็จะ สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ 90 เมตรทางสาธารณะทางด้านหน้านะครับจะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือ ตลอดแนวความยาวอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะอยู่ที่ 360 เมตรรวมๆแล้วนะฮะที่ดินแปลงนี้ติดถนนคอนกรีตด้วยกันทั้งหมดเนี่ย520 เมตรโอ้โหยาวมากๆเลยครับท่านผู้ชมก็วันนี้ผมก็เลยต้องขึ้นบนรถนะฮะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูทั้งหมดนะฮะ จากแปลงที่ดินนะครับแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยหรือว่าเขาปลาร้าเนี่ยประมาณ 6 กิโลเมตรห่างจากถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้น 4010 1 กิโลเมตรหรือว่าจะเป็นถนนเส้น 333 นะครับหนองฉางอำเภอบ้านไร่เข้ามาเนี่ยประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าจากตรงนี้นะครับนอกจากบริเวณของแปลงที่ดินก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะรวมไปถึงน้ำพุร้อนสมอทองเนี่ยประมาณ 20 กิโลน้ำตกไซเบอร์นะครับประมาณ 25 กิโลเมตรจากแปลงที่ดินนะครับวิ่งไปที่ห้างโลตัสอำเภอหนองฉางหรือว่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับบริเวณนั้นเนี่ยตลาดนะฮะประมาณ 25 กิโล ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะอยู่ที่ 45 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่สุดเลยนะผมไม่รู้ตอนนี้ผมพูดไปประมาณกี่นาทีนะครับแต่ตอนนี้ผมก็เลื่อนรถผ่านบริเวณของหน้าแปลงที่ดินอยู่นะฮะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินวิวเขานะครับรูปแปลงสวยนะสามารถจัดสรรได้นะครับอย่ารอช้านะที่ดินแบบนี้นะฮะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ถ้าณปัจจุบันนะครับสามารถปล่อยให้เช่านะหรือว่าใครที่เป็นสายพัฒนานะครับเป็นโคกหนองนาเป็นสวนเกษตรซึ่งตรงเนี้ยทำได้นะครับน้ำดีดินดีตอกบ่อบาดาลก็ได้นะฮะหรือรวมไปถึง ทำคาเฟ่รีสอร์ทอันนี้ก็ถือว่าเหมาะ แต่ถ้าทรัพย์ในดินนะครับซื้อแล้วมีรายได้แล้วไม่ทำอะไรเนี่ยนะฮะเก็งกำไรวันข้างหน้านะครับท่านผู้ชมที่ดินแปลงนี้สามารถทำกำไรให้กับท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะเท่าที่ผมมองดูแล้วก็ประสบการณ์ในการดูที่ดินนะฮะก็ ผมยังสำหรับผมนะผมพูดด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมยังหาเหตุผลไม่ได้นะฮะที่จะ ถ้าผมมีทุนนะครับผมก็อยากจะซื้อเก็บเอาไว้เหมือนกันนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ นะฮะผมยังหาเหตุผลที่จะยังไม่ซื้อยังไม่เจอเลยนะครับต้องพูดแบบนี้จริงๆนะฮะเพราะว่า น้ำประปาไฟฟ้าก็มาถึงแล้วนะฮะใครที่อยากจะมาปลูกบ้านก็สามารถที่มาปลูกบ้านได้เลย แล้วทางถนนก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับมีความสวยโดดเด่นในส่วนของวิวภูเขาเป็นอย่างมากแล้วก็ติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมด3ด้านเป็นที่ดินหายากเป็นที่ดินวิวเขาสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างส่วนวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ